ที่แห่งนี้มีชื่อว่า Fazbear Fright บ้านผีสิงที่เต็มไปด้วยห้องมากมาย แต่ทว่าที่นี่นั้นมีบางอย่างซ่อนอยู่ ล้อเล่นนะ ไม่มีอะไรหรอก ว่าไงครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง X Prime วันนี้ผมไม่ได้จะมาเอาชีวิตรอดใน Minecraft นะครับ แต่ผมจะมาเอาชีวิตเด็กดื้อที่มันไม่ยอมกลับบ้านครับผม ซึ่งเด็กมันก็อยู่ตรงนั้นนั่นแหละ โดยวันนี้เราจะมา roleplay กันนะครับผม เป็นมินิเกมสั้นๆ ที่ผมจะเล่น Spring Trap แล้วก็เอาขวานไปฟันมันทิ้งซะ เพื่อให้สมบทบาทมากยิ่งขึ้น ผมก็เลยจะใช้เสียง Spring Trap ก็จะได้ให้บรรยากาศมันดูน่ากลัวมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะแปะซับให้เลยกันถ้าเกิดฟังไม่ออกนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาเชิญรับชมวิดีโอกันเลย ว้าว ตรงนี้ครับเป็นที่แรกที่ผมมองไม่เห็น เขาอยู่ตรงตู้ตรงเนี้ย <laughs> เห็นไหมตรงนี้ก็ตู้เหมือนกัน อยู่ด้านนอก แต่ผมมองไม่เห็น เห็นเฉียดๆนะครับผม ตรงนี้ไง <laughs> ส่วนอันนี้ตกใจ เอามือไปกดเดินลำโพง ตกใจจนมือสั่นอ่ะ คิดดู <laughs> ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดซับให้ผมได้นะ แล้วก็ไปละ ลาก้อย